เรามาดูกราฟ BTC กันหน่อยครับ วันนี้วันที่ 4 เมษายนนะครับ ก็ไม่ได้อัปเดต BTC มาเป็นระยะเวลา 2 เดือนนะครับ เมื่อคลิปสุดท้ายช่วงวันที่ 5 วันที่ 6 กุมภาพันธ์นี่แหละ ช่วงก่อนที่จะหล่นลงมาถึง 33,000 นะครับ ก็แนวรับ 33,000 นะครับ หลังจากนั้นมันเกิดอะไรขึ้นครับ หลังจากนั้นมันก็ขยับขึ้นมาครับ เกือบถึงแนวต้านสำคัญครับ เกือบถึงแนวต้านสำคัญที่ผม ดูไว้ตอนนั้นนะครับ ก็ที่ แนวต้านนะครับสำคัญเนี่ยอยู่ที่โซน 51,000 นะครับ จนถึง 52,000 ดอลลาร์ต่อ BTC นะครับ 52,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับ เป็นแนวต้านระยะกลางนะครับ หลังจากที่ BTC ไหลลงมาจนถึง 33,000 นะครับ แล้วก็เด้งกลับขึ้นไปเนี่ยทำสัญญาณซื้อในภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับ และ BTC หลังจากนั้นก็ออกไปทาง sideway นะครับ แต่ยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญนะครับที่ 50,000 ถึง 51,000 ถึง 52,000 ดอลลาร์ต่อ BTC นะครับ ซึ่งเป็นแนวต้านที่จะทำให้เกิดสัญญาณซื้อในภาพระยะกลางนะครับ ก็ ขึ้นไปกระแทกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นก็ ร่วงลงมาเมื่อวันที่ 30 มีนาคมครับผมได้อัปเดต ทิศทาง BTC ไว้ในกลุ่มนะครับ ก็นำมาเล่าให้ฟังต่อ BTC เนี่ยตอนนี้นะครับมีสัญญาณซื้อในภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับ และมีแนวรับนะครับอยู่ที่ผมได้อัปเดตไว้นะครับ 44,500 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC ครับ ก็วันก่อนนะก็ได้อัปเดตไว้วันที่ 30 มีนาคมนะครับ ในกลุ่มแล้วก็หลังจากนั้น BTC ก็ลงมาแตะแนวรับที่ 44,500 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับ แล้วก็ยังไม่หลุดแนวรับในภาพระยะสั้นในกราฟ day นะครับ ก็ลุ้นขึ้นไปทดสอบนะครับที่ 51,000 ถึง 52,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC นะครับ เมื่อปิดปลายสัปดาห์ นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าปิดปลายสัปดาห์ 51,000 และ 52,000 ยืนอยู่ได้นะครับ ก็ทำให้เกิดภาพสัญญาณซื้อในภาพระยะกลาง BTC ก็มีโอกาสที่จะเดินหน้าต่อไปข้างบน แต่ในความคิดส่วนตัวนะ เป็นความคิดที่ยืนลึกๆนะครับ ผมว่า BTC เนี่ย ไม่ทำ all time high ที่ 70,000 กว่า ถ้า BTC ไม่ทำ all time high ที่ 70,000 กว่า ในช่วงระยะเวลา 1 เดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนข้างหน้านี้ สุดท้ายแล้วนะครับ BTC จะหลุด 33,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC มันจะ sideway อยู่แบบนี้และได้ไม่นานหรอกครับ ได้ไม่นานอ่ะ ถ้าไม่ทำ all time high นะครับ สุดท้ายเนี่ยจะหลุดแนวรับที่ 33,000 ดอลลาร์ต่อ 1 BTC และ เกิดรอบใหม่ อยู่ที่ว่าลงไปแล้วจะลึกแค่ไหน แล้วรอบใหม่จะไม่รอบชุดใหม่เนี่ยจะไม่รวมกับรอบชุดเก่าแล้ว หลังจากนั้นเราต้องติดตามดูนะครับว่าจะผ่าน 51,000 หรือเปล่า